เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม
ปีมังกรทองปีนี้นะคะ นอกจากจะเป็นปีเฮงของหลายๆคนแล้ว ยังเป็นปีมังกรพ่นไฟสำหรับคนบันเทิงอีกจำนวนไม่น้อย ที่ต้องมาล้มหมอนนอนเสื่อ โดยเฉพาะจากอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นสาวหล่อแห่งค่าย อาร์ เอส ซีมัทนาวี ที่ถูกรถกระบะพุ่งชนเข้าอย่างจัง ขณะข้ามถนนบริเวณหน้าวัดปทุมวนาราม หลังไปร่วมทำบุญวันเกิดย้อนหลังให้กับนักแสดงรุ่นพี่เมพิชชนาธซึ่งอุบัติเหตุดังกล่าวก็ทำเอานักร้องคนดังเกือบเอาชีวิตไม่รอด รุนแรงถึงขั้นไหปลาร้าหักกะโหลกศีรษะร้าว มีเลือดออกในสมองจนต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นการด่วนค่ะ และที่ทำเอาใจหายใจคว่ำไม่แพ้กัน เมื่อศิลปินแห่งชาติครูชลธีธารทอง ประสบอุบัติเหตุขับรถชนอัดท้ายรถบรรทุก สิบแปด ล้อย่านนครปฐม แต่เคราะห์ดีที่ไม่บาดเจ็บรุนแรง มีเพียงแผลฉีกขาดบริเวณกกหูและแขนซ้าย และรอยบวมช้ำบริเวณหน้าอกเท่านั้น โดยครูเพลงคนดังเผยว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที จากความประมาทของตัวเอง ขณะเอื้อมไปหยิบโทรศัพท์ที่หล่นอยู่บริเวณที่วางเท้าของเบาะข้างคนขับค่ะ
ต้องหยุดงานหมดเลย
ด้านพิธีกรหนุ่มแอนดี้เขมพิมุกก็เฉียดตายเช่นกันหลังเกิดอุบัติเหตุรถกอล์ฟเสียหลักขณะลงสะพาน
ตอนนี้
และต้องเลี้ยวกระทันหันทำให้รถพลิกคว่ำส่งผลให้แขนซ้ายของหนุ่มแอนดี้ถลายไปกับพื้น จนเนื้อและเส้นเอ็นขาดหลุดติดพื้นถนน จนเห็นกระดูกและต้องรักษาด้วยวิธีการผ่าตัดค่ะ ส่วนสองหนุ่มบี้ทัศภาคและบอมอนุรักษ์หวิดหมดหลอดถูกคนร้ายปล้นทรัพย์และรุมทำร้ายร่างกายในซอยรัชดาภิเษก สามสิบสอง ขณะที่ทั้งคู่ขี่รถจักรยานยนต์กลับคอนโดที่พัก โดยหนุ่มบี้โดนตีด้วยไม้เบสบอลเข้าที่ใบหน้าอย่างจังทำให้จมูกเคลื่อนหน้าผากแตกจนเห็นกะโหลกต้องเย็บถึง สามสิบสาม เข็ม สุดท้ายหนุ่มบี้เลยถือโอกาสอัพดังทำจมูกสมัยเลยค่ะ ซึ่งนอกจากจะมีคนบันเทิงที่ประสบอุบัติเหตุจนต้องเข้าโรงพยาบาลแล้ว ก็ยังมีคนบันเทิงที่เจ็บป่วยเพราะโรคภัยไข้เจ็บอีกหลายคน โดยเฉพาะแม่ทุมปทุมวดี คู่ชีวิตพ่อรองเขามูลคดีที่ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล หลังน้ำหนักลดฮวบถึง ยี่สิบ กิโลกรัม และแพทย์ได้ตรวจพบว่าเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษชนิดเฉียบพลัน และยังมีอาการเบลอจำใครไม่ได้บ่อยๆอีกด้วยค่ะ และต้องปรบมือให้กับสปิริตของนางเอกร้อยล้านหนูนานหนึ่งธิดา ที่แม้จะอาหารเป็นพิษ แต่ก็ยังฝืนสังขารแสดงละครเวที รักจับใจ The Romantic Musical และรับน้ำเกลือบรรเทาอาการเบื้องต้น แต่ก็ยังไม่ดีขึ้น จึงตัดสินใจเข้าพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลค่ะ ขณะที่เดอะสตาร์รุ่นน้องโตโน่ภาคินก็มีผื่นแดงขึ้นเต็มตัวรวมถึงบริเวณใบหน้า ซึ่งแพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นพบว่าเป็นลมพิษแบบเฉียบพลัน จนไม่สามารถไปร่วมงานบวงสรวงหนังที่ตัวเองแสดงนำได้ค่ะ ส่วนตลกรุ่นเล็กอาไทยกลมกิ๊กหรือเด็กชายสุภทัศน์โอภาสวัยสิบปีก็หวิดสิ้นชื่อหลังแพทย์ตรวจพบมีอาการตับอักเสบขั้นรุนแรงและหากมารับการรักษาช้าก็อาจเกิดภาวะตับวายเฉียบพลันเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ค่ะ ฟากลูกทุ่งนุ่งสั้นใบเตยอาสยามก็หวิดเดี้ยงเช่นกันหลังผิดคิวลื่นล้มเข่ากระแทกพื้นขณะถ่ายละครน้องเมียเพราะดีที่กระดูกไม่ร้าวยังสามารถกลับมาโชว์ลีลาแดนซ์สะบัดได้เหมือนเดิมค่ะ ด้านนักร้องนำวงมิสเตอร์ทีมติ๊กอรุณรัตน์ก็ถึงกับหลั่งน้ำตาหลังมีอาการเสียงหายไม่สามารถพูดได้ซึ่งแพทย์ตรวจพบว่ามีเลือดออกที่เส้นเสียงแพทย์จึงสั่งงดใช้เสียงอย่างเด็ดขาดเป็นเวลาสองสัปดาห์ส่งผลให้ต้องเลื่อนคอนเสิร์ตมิสเตอร์ทีม Return ออกไปเป็นเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ ปิดท้ายปลายปีด้วยอาการป่วยจนต้อง admit เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกของหนุ่มอ้วนดำแจ็คแฟนฉันที่ทำงานหนักจนไม่มีเวลาพักผ่อนจึงทำให้มีอาการมึนหัวปวดตัวและหมดแรงค่ะ